มาพบกันนะคะกับเทคนิคดีๆกับ Dowork How to do it easy วันนี้เรามีเทคนิคดีๆในการรวม ข้อมูลในช่องเป็นช่องเดียวค่ะ เคยไหมใน Excel ไฟล์เราแยกข้อมูลออกเป็นคอลัมน์คอลัมน์เป็นช่องช่อง แต่พอเราจะมาใช้งานจริง เราอยากได้ข้อมูลในช่องต่างๆเนี่ย3ช่องเนี่ยรวมออกมาช่องเดียวทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กดเท่ากับค่ะ จากนั้นเลือกช่องที่ต้องการเป็นช่องแรกเลย เชื่อมคำโดยใช้ and นะคะ แล้วคลิกช่องต่อไป แล้วก็กด and อีกทีนึง แล้วก็คลิกช่องต่อไป ตัว and นี้เปรียบเสมือนการเชื่อมคำในแต่ละช่องนี้ ให้ออกมาเป็นช่องเดียวกัน เป็นเซลล์เดียวอย่างนี้นะคะ แต่สังเกตไหม เชื่อมแบบนี้ยังไม่มีช่องไฟ ยังไม่เว้นวรรค ยังไม่สวยงาม ยังดูไม่รู้ว่าอันไหนชื่ออันไหนนามสกุล ถ้าเราจะแยก เราสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ กดเท่ากับนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย คลิกช่องที่ 1 กดเชื่อมคำนะคะ จากปกติแล้วจะคลิกช่องที่ 2 เลย แต่ตรงนี้เราอยากเว้นวรรค เราใส่เครื่องหมายฟันหนูเว้นวรรคฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and อีกครั้งหนึ่ง ตามด้วยช่องต่อไปเลยค่ะ ชื่อกับนามสกุลก็เว้นวรรค ใส่เครื่องหมาย and ฟันหนูค่ะ เว้นวรรค ฟันหนู แล้วกดเครื่องหมาย and ค่ะ แล้วก็กดช่องสุดท้าย จากนั้นกด enter ค่ะ ไฟล์นะคะ ก็จะทำให้ไฟล์เนี่ยมีช่องไฟเว้นวรรคให้สวยงามขึ้นค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่า เอ๊ะ เราไม่อยากใช้สูตร and ขี้เกียจกด มีสูตรอื่นไหม มีค่ะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ เราสามารถเชื่อมคำโดยใช้ฟังก์ชัน CONCATENATE ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกเลยค่ะ ช่องที่ 1 คอมมา ช่องที่ 2 คอมมา ช่องที่ 3 สูตรนี้จะใช้เป็นคอมมาแทนเครื่องหมาย and นะคะ Enter ค่ะ ก็จะได้ออกมาเหมือนกันเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเว้นวรรคก็ทำเหมือนกันค่ะ เท่ากับ CONCATENATE นะคะ จากนั้นกดช่องที่ 1 คอมมา เครื่องหมายฟันหนูเว้นวรรค เครื่องหมายฟันหนู คอมมา ช่องที่ 2 คอมมา เว้นวรรคนะคะ ฟันหนู เว้นวรรค ฟันหนู คอมมา และช่องที่ 3 วงเล็บปิดค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ จะใช้ and เชื่อมคำ หรือจะใช้ฟังก์ชัน concatenate ตามแต่สะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย